แต่เบื่อเบื่อถอดไทยอาจารย์
เลขก็จังว่าเขาเรื่องเลขเขาก็ป่วยครับ
กินอาหารอ่อน นี่นะคะ
งวดก่อนเลขว่าเขาตัววิ่งกับเขาโรงพยาบาล
ค่ะ
งวดนี้เลขเขากับเขาโรงพยาบาลคือเก่า แต่มันอย่างนี้ ยังมีคอมเมนต์เสียๆอยู่เช่นว่า
ว่า
หลังหวยออกจังแม่น บอกหลายเทื่อแล้วว่าของเฮาให้แต่ต้นโดน
ที่ต่างลงไปหลายคลิปแต่เด็ก
79 76 เนี่ยคือผมยังบอกอยู่กลับหัวนำแล้วผมกลับให้เลยงวดนี้ก็มี76อยู่แล้วบ่แม่นว่าบ่มีมี
ครับ
อัน
74 มี94มี
ครับ
76นี่เขียนไว้เลยนะที่บุญธรรมกับของเจ๊ตัง
76 ครับ ใช่เพราะว่าอยู่ในชุดผมก็มีแล้วครับผมจัด
มันอยู่หลายคลิปนะมันมี
อยู่ใน
ให้เลย
อยู่แล้ว
ชุดเต็มของอาจารย์นี่แหละครับ
เก็ตกับมาบนล่างวันนี้จะซื้อเลขวิ่ง
ค่ะ
ครับ
โอ้ยพี่น้อง
บัดนี้ ผมก็เลยออกจากโรงพยาบาล เห็นคลิปหรือมั้งเห็นคลิปผมละเมอแหมนั่นละหมอไทยไว้อะ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
รับตาบอกอยู่น่ะ
ไทเกอร์วะครับ
958 เด้อเก้าตัวละล้านอาจารย์แมมมาบอกผมมาสำเร็จบอกว่าพอผมมาบอกเลยผมเลยว่าผมบอกเลย
ค่ะ
เอาบอกไหมเนี่ยอาจารย์ตัวเล็กก่อนครับ
ตอนนั้น
9598บอกให้คลิป
598
เจ้ากับตัวเดียวกันผมแล้วเอาตัวนี้เลยคือผมเอาตามนี้เลยคือผมไม่ต้องคิดเองอย่างเอานี้เลย
ตอนอาจารย์มาอ๋อ
ครับ
อันผู้ใดก็เป็นผู้ชายอาจารย์
พี่สาวพี่นกเอื้อยผมเป็นหมอ
โอ้
เมื่อนั้นเขาไปซ่องกล้องพี่ผมเป็นหมอประจำเลยก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เอื้อยเขาไปนั่ง
ตอนเขาตอนออกมันวะ
เต้นอยู่เอื้อยเต้นอยู่ข้างในตลอดเวลาครับเอื้อยก็เป็นคนซ่องเลยเอื้อยเป็นหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าอาจารย์เนี่ยมากเอื้อยก็เป็นเอื้อยผมก็หูอยู่นะว่าพอผมมามันก็จับกล้องมันจับกล้องถ่ายได้แค่ทำนั้นทั้งที่มันถ่ายเป็น10
ค่ะ
นาทีเลย
เป็นหายแค่สั้นๆ
แต่ว่าเพื่อนให้ทำนั้น คือเมมมันเต็มพอดีป่ะนะ เมื่อเต็มอย่างเงี้ยนี่มันก็ได้สำนันได้ก็ได้ให้ได้สำคัญอยู่คือ958แล้วก็เก้าตัวละล้านที่มันสาดไป1 กันยาผมมาเห็น
เห็นอยู่ค่ะเห็นในคลิปแต่ว่าหางเขายาวเด้
ครับเนี่ย ผมฟังเพิ่นบอกหรอกผมจำไม่ได้หรอกว่าผมเมายา ผมเมายา
ละเมอเลยเปล่ะครับ
มันเมา ยา เขาเป็นยายังไง
จดตัวเลขไว้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ยานอนหลับอ่อนๆ
แต่ว่าพูดถึงตัวเลข
ที่จริงแล้วอาจารย์ชุดเต็มของอาจารย์งวดมันมีตัวใดนะครับ
จะผมเห็นเขียนลงขึ้นนี่ได้แต่ว่า
958ครับ
เมน ผมขอบ้างไง
อาจารย์เริ่มต้น ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมเปิด แอปผมก่อน
ใครเข้ามาช่วยให้กำลังใจอาจารย์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คือเลขเนี่ย ผมละเมอหรอผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวหลักเลย
ครับ
เลยเอาตัวนี้เป็นตัวหลักเลยเบื้องต้นก็มี กับ954จะมีอีกตัวนึงเนี่ยกันเขาเขียนเนี่ย
ครับ
ผมมาเขาเอา658ลงไปนะเพราะว่าอย่างเขากำหัวเลยแม่นปีนไปเขาปีนไปได้กัน658ไปเลย
ครับส่วนมันปิด อ๋อครับ ครับ
เพราะว่า เห็นว่างวดก่อนเขาฟันเจ็ดเก่ากันว่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมกลับไปเลยเพราะว่าอย่าง เดี๋ยวคนที่ด่ามาก
ครับ
มาอยู่อาจารย์จับเลขให้แล้วนี่
กลับไปเลยนี่
96กับ
เอาไม่เดียว 95มันไม่เขียนยังเก้า
65
ฮะ
95เขา
95
นี่
เฮ้ย
นี่
ทำ
9565
เจ้าพาข่อยก็ไปหลอกเจ้า เจ้ามาหลอกให้ข่อยเขาก็เอา
เราเริ่มเรื่องที่ดราม่า
ผมไล่ตา
บุญธรรมเขียนให้นี่
นี่
ว่าอยู่95กับ65
ดราม่าแล้วไปอัดคลิปแก้ได้ดราม่าแล้วแบบนี้
เลข 95 นะครับ ครับ
เอ๊ะดราม่าดีอยู่
ขอโทษด้วยครับเด้อ อาจารย์ให้ 95นะครับไม่ใช่ 96
แต่มันหลายเลขจังไหมวันนี้เลขออกเอาการออก96 เอา
ท่านผู้ชม บ่หลายดอกอาจารย์ พูดถึงถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากลับให้เรียบร้อยนะคะ
เขียนหน้าไม่หน่อยมันมาสวย
เนาะครับเนาะจะนำมาหมดเลย
เบิ่งบอกคือเก่าเขียนหน้าไม่หน่อย ดีใจมันก็เบิ่งหรอก
อาจารย์ในฟันธงวิ่ง9เลยมั้ยครับ
9ตัวละล้านไปเลยครับ
9ตัวละล้าน
ที่เมื่อกี้เนี่ยเจียนเท่าไปเด่นวิ่งเมื่อกี้นี่ เอากระสอบมาใส่เงินครับ
ในบนในรางนะครับ
เนี่ยครับ
แต่ว่า FC ถือหลายได้หมด
ผมเล่นแน่วันนี้ได้วิ่ง
งวดเมื่อกี้ FC ถูกเยอะนะอาจารย์ เพราะว่าเขาคอมเมนต์มาถูกค่ะถูกค่ะ
อ๋อวิ่งรูด ครับ
ทันไหม
เขาน่าจะรูดจะวิ่งเนาะ
เพราะว่ามันคอมเมนต์เสียมันไม่เยอะนะของเจ๊ดังวางสันเด้
ครับ แม่งวดก้อนนี่ บ่มีคนด่าเขาเลยที่เลขเขาเขาแค่รูดไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
คนกลางเขาเจ้าก็บ่ได้ว่า
ครับเขาเจ้าว่าด่า
แต่ว่าเขาลงแต่ว่าผู้เห็นกันลงไปตั้งหลายคลิปเจ๊ตังก็อัดคลิปลงไปตั้งหลาย
ครับ คือเขาก็เสียใจอยู่ย่ำบ่เขาเนี่ยแต่เห็นอาการผมอยู่ตัวผมมาสิบอกน้ำคนเนาะผมนอนไห้อยู่น่ะ
เนาะ พี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยค่ะ พี่น้องเขาก็คือเขานะคะแต่ก็พยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากที่สุดแล้วก็ย้ำตัวเลขตลอดนะคะบาง
เขาเล่นเลขเขาต้องหูอยู่แล้วว่ามันต้องกลับหัว
กลับ 6 กับ 9
คือ แม่นครับงวดก่อนผมไม่79เนี่ยผมก็บอกอยู่ว่า กลับหัวเด้อ
ค่ะ
76แต่ว่าผมก็ยังจำให้อยู่
ครับ
เชื่อว่างวดนี้ที่ผมเสียใจไปเนี่ยคือลางคนเนี่ยก็ยังบ่เชื่อยังซื้อได้79อยู่ เป็นยังงวดนี้พี่น้องบางคนเขาก็บ่เชื่อเหมือนงวดก่อนมันบ่เข้าตัวเน้นเขาเลย เหมือนกำลังใจไปแต่เขาลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านั้น ต้องเข้ามานี่ถ้านับจริงๆเรางวดที่4นะ
ค่ะ
งวดแรกก็คือ1กรกฎาคม605 05งวดต่อมาเลขทูป30งวดต่อมาเรายังถือว่าเข้ามันเข้าเลขวิ่งไงเลขรูด
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนี่ยจริงๆพี่น้องบาง
ตอนนี้ติดกัน4 งวดติด
แม่นครับที่งวดที่เดียวคือห้องพี่น้องก็ต้องเชื่อใจมันอาจจะมีบ่ได้เข้าตัวเน้นบ้างเขาก็ต้องตามเรื่อยๆไม่เป็นว่าสิปล่อยไปเลยเป็นยังไงนี่ไปปล่อยไปในเว้นคอยดีใจว่าคอยได้หลาย
นะคะ พี่น้องค่ะฟังอาจารย์บอกให้พี่น้องพิจารณานะคะ
เอาได้ 2 ตัวนี่ คือเอานี่
โอ้
แม่นมันก็ได้เฮ้ย
หลายอย่าได้เนาะอาจารย์เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
เว้ยครับ 7 7 6มันได้แค่นึงเพราะว่า7 9ผมซื้อ2
โอ้
มันก็ได้แสน
ครับ
นะคะ ดีใจกับอาจารย์
เกือบ
ลอตเตอรี่ได้
นะ
ล้านแตกล้านแตกเลยนะอาจารย์
3 ใบ เกือบครับเกือบได้อีกว่ากี่บาท
เกือบซ้ำแตกนะคะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์พวก98 58 94เนี่ยเอาไปเป็นตัวกันไหมแมันบอกครับ
แม่นครับมาผมถือเลยไทยมัน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเขียนตัวนี้มันเป็นชุดเก่าอยู่ครับ
มา คือผมบอกหมอ5 9 8เขากับตัดเหรียญมันก็ในชุดนั่นแหละครับมันก็จะมี95มี98มี58
ค่ะ
ครับ
แล้วก็94เนี่ยผมบอกแถมมาครับส่วน65นี่ก็คือเขากลับหัวตัว95สำนักครับบ่ได้มีหยังหลาย
แค่อาจารย์คือต้องท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะว่าเพราะว่าถ้า
ง่ายๆตีง่ายๆเนาะครับเนาะ
อาจารย์พวกให้เขียนลงผัดพี่น้องผัดที่ว่าถือมองไหนอันนี้ก็คือ
เขียนให้เลยครับ
คนสื่อต้องฉลาดคือเก่ากับหกมันจะเป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยว่าเขียนให้ใจดอก
ครับ บัดเนี่ย ครับแล้วก็มีดราม่าว่าหลาย
นะคะ
ถ้าซ้ำหนีว่าเลขหลายเนี่ย
ว่า
ก็ต้องสื่อซะผมก็บอกคำนี้มันบ่หลายครับ มันสื่อเหมือนดีๆบ่กล้ามันก็200ครับตัวละ10 บาท
แม่น
ผมกล้าบอกเลย ครับแต่ว่า
ไปกลับเนาะ
มีดราม่าว่าหลายพี่น้องอันสิเล่นหวยเนี่ยอย่าขี้ถี่
ค่ะ
อันขี้ถี่อย่าเล่นเพราะว่ามันเป็นการพนัน อันอยากรวยถึงรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เท่านั้นเขาเล่นเพราะเอาค่าปลาทูค่าใส่ใจเงินเทวดาครับเพราะในวังรวยอยากถูกรวยๆเขากล้าซื้อบ่ละตัวละล้านเนาะก็บ่กล้าซื้อแม่นบ่ล่ะเขาก็ซื้อตั้ง10
ค่ะ
บาท20 บาทเท่านั้นเขาก็คิดแต่ว่าซื้อเพราะได้ให้ปูซอยเฮาไปซอยชีวิตเฮาซอยค่าน้ำกินค่าน้ำมูกน้ำมันให้เรียนหลายก็ได้หลายจังซี่
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็เลขซ้ำเนี่ยมีแค่4คู่เนี่ยมันหน่อยครับสำหรับผม
แต่ว่าเฮาลงทุนตัวนี้ก็อาจสิบ่หลายส่ำเหมือนลอตเตอรี่ได้พี่น้อง
ครับตัวหนึ่งตัวละ10 บาทลงทุนกับ40 บาทเนาะมันจะกลับบนล่าง40 บาท
ค่ะ ลอตเตอรี่คนมีดวงอีหลีเนาะอาจารย์จังสิถูก
เนี่ยครับอยากรวยก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เอาเขามีอยู่4คู่นี่ตัวละ40 บาทเขาซื้อตัวละ10ก็เหมือนกัน400ตัวละ 300-400ครับ
ค่ะ สรุปแล้วซื้อตัวนี้พร้อมแล้วก็เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้โลดมักคู่ใดชุดใด
คือบ่แม่น มีอยู่ 4 คู่กันตัวละ40 คู่นี่บ่เขาเหมือนเงินจะ160กันตัวละ10 บาทซื้อเหมือนกันบนล่างบน160ซื้อมาได้900บ่ล่ะน้องมองกับจ่ายเจ็บกว่าคือเก่าทุกมื้อนี่
ค่ะ เก้าจ้ะ
จ่ายเก้า
ค่ะ
ลบ160พุ่นกำไร700เอาละเนี่ยหมดครับพี่น้องยังว่าหลายอยู่งวดก่อนผมใหม่79
ค่ะ
74
79 74 แม่นค่ะแม่น
94แล้วก็ 76 ประมาณนั้นครับ สี่ตัวเยอะไปจะไปซื้อไว้เนี่ยคือผมบอกไปก่อนหรือว่าบางดีนะครับถ้าไปเมียนได้เดี๋ยวผมบอกนะผมบอกไปก่อนคือมันว่าหลายครับ
บ่เยอะเด้ อาจารย์บ่เยอะเด้สำนัก
บ่เยอะครับแล้วก็ แล้วสะดวกเท่านั้นคือลางคนที่เพิ่นบ่ถึงนี่เพิ่นมัก79
แม่น
ครับ
ค่ะ
ลางคนเพิ่นมัก 74แต่ผมบอกว่าถ้าเลือกซื้อน่ะ
มักแห้งครับ
ถือว่าเฮาอาศัยดวงเจ้าของบ่ได้อาศัยดวงผมถ้าอาศัยดวงผมผมให้ไปที่คู่นี่ซื้อหมดเลยถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
ค่ะ
คันบ่ซื้อหมดเพราะเลขผมเขาอย่างนี้แหละให้กูซื้อก็76 ให้กูซื้อเสียดายบัดนี้นอนบ่ล่ะ
ครับ ครับเสียดายนอนบ่หลับเลย
สมมุติว่าเขาเพียงงวดที่เฮาลุ้นน่ะ ก็บ่เป็นหยังมันบ่เข้าแม่อาจารย์เขาก็บ่เข้าก็บ่ได้เสียดายแต่งวดนี้
ครับ
บางคนซื้อแต่79 76 บ่ซื้อก็เสียดายโอ้
ครับ เมียนเสียดาย
ยนอนเลขซำนี้
ซื้อ76ก็ต้อง
ครับ
เขียนไว้ให้แล้วจัง
67
คือ
ว่าซื้อ
ลงเขาเรียกนะ ลงเรือลำเดียวกัน ลงเรือลำเดียวกันถือก็ถือไปน้ำกันพิษกับพิษไปน้ำกันกัน
ค่ะ จริงๆคือต้องไปกลับเนาะอาจารย์เนาะไปกลับทุกตัวนะคะแล้วก็บนล่าง
ครับ เนี่ยกลับไปกลับบนล่างครับ ไปกลับบนล่างแล้วก็ซื้อตามที่อาจารย์ให้ไปนั่นแหละ
ครับ
ครับแล้วก็ กันบ่ถือกับบ่แม่น เสียใจผู้เดียวอาจารย์เนี่ยเสียใจกันเบิ่งเอานะครับ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
บ่ได้อยากเข้าดอกโรงพยาบาลมันบ่ได้ม่วนนี่มาแทงน้ำเกลือเนี่ยครับ
อันบาง
ไปซองกล้องมันไม่น่าดีเด้
ได้ยินบอกบางคนก็เรียกว่าอาจารย์จางอีหยังก็
ครับ
ครับ
สร้างคอนเทนต์ผู้ใด
จากคอนเทนต์ด่างคนมาไทย โอ้ยว่าไปเสียให้หายครับลูกศิษย์เพิ่นบ่ได้มานี่คือจังผมบ่ลงสำนักเนี่ยไม่มีไผมาจังซี่
อยู่ดีๆ ค่ะ ค่ะ
ครับแม่นอยู่อาจารย์เงียบเลยอาจารย์บ่ได้ลงมา
ครับเช่นถือเข้ามาถึงวันนี้จังไดผมก็มั่นใจว่าถึงครับเบิ่งคลิปผมแล้วผมดีใจนะเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เก้าเด้อในคลิปผมก็อยากได้เจ็ดเก้าคือกัน
ดูดที่อาจารย์ไปลงค่ะ
ไอ้เกิดได้ว่ายังไงมีเจ็ดเจ็ดทองว่าเมื่อไหร่ว่า
ครับ
โอ้อันไทเกอร์
ในคลิปยังว่าเจ็ดทองนะ
กันถือกันวะมันดีใจเนาะ
มันถือใบสามครับผมเลยถามมันถือว่ามันถือ9 บาทได้พันกว่า
คืออีหลีเพิ่นยังไหวเนาะครับเนาะ
ถือ
คือกินเลยคือกินเลยคือสมเด็จมาเลขอะพี่จริง
ถือเลย
ครับ
มันถือใบสามมันถือ 76ได้9
นั่นล่ะ
บาทได้ 1,800
นะโอ้แต่เกอร์ดีใจยังแห้งเลยเพิ่นดีใจเพิ่นถือเลข
กล่าวว่า หลายเด้เงินสำหรับเด็กหน่อยมัน
จ้ะ ค่ะ
รุ่นน้ำกัน6 7ว้ายมันไปเลย
ครับ
บนแล้วได้ที่ออกงั้งบัดนี้ไม่ได้สนเลย
ค่ะ
วันนี้อาจารย์จะลงมาสำนักพวกมืออีกบ่ครับอาจารย์เพื่อ็
ก ที่เริ่มเดี๋ยวผมนี่ประกาศทางเฟซครับว่าผมพร้อมเมื่อใดเพราะว่าผมก็บ่คันไหวบัดนี้มัน
ลูกศิษย์ลูกหา ครับ ครับ ส่วนมากลูกศิษย์จากลูกหาก็จะมาเจอหน้าอาจารย์นั่นอยู่ครับ
แน่แน่ครับเพราะว่าอันเมื่อยอยู่เขาก็อยากมามันเหมือนเขา
ครับ
ทรมานเจ้าของ
เมื่อกี้น้องอันเมื่อกี้เพิ่นมาจากสวรรณเขตประเทศลาว
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็บ่จักก็เลยพาเพิ่นทัวร์วันนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าอยากจะถ่ายรูป
ครับ ครับ
อยากจะคุยกับอาจารย์ไม่กล้าคุยว่าซั่นพี่น้องอาจารย์เราบ่ได้ขี้องค์เลยพี่น้องคะ
อื ม ครับ
อันนี้คือบอกไว้บางคนก็เคยมากระซิบเจต่างอยู่ประมาณ 2-3คนเนาะเขาเจ้าอยากอายแม่บางคนน่ะแต่จริงๆอาจารย์เพิ่นใจดีพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
เขามาขอถ่ายรูปก็ได้นะคะ
ครับ
นอกจาก
แม่มาโหลดครับอันบ่ป่วยนะมาหาอยู่อันป่วยก็สิยื้อแยกจังซี่ครับ
ค่ะ
คือบ่ต้องย้านดอกฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วเรื่องนะคะ
ขอให้อาจารย์หายไวๆนะครับ
กล้าเว้าเลยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ผมเป็นอาจารย์สมมุติมีชื่อเสียงอะไรจริงผมเป็นคนเดียวที่บ่เคยยิงกับเลขโตหรือโตเลยผมก็มานั่งบอกนำที่ตลอด
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นผู้อื่นเนี่ยเขาทายไงผมเห็นมาแล้ว
แม่นรู้บ่ได้กล้าเข้าไป
เนี่ยผู้อื่นนี่เบ้ยเบ้ยจะเรื่องไปตีนเตะลงหมดแล้วครับแต่ว่าเฮานี่บอกไปเลยว่าแม่นมื้อนี้สิดังมาได้หรือว่าจังไดก็คือเก่าครับ
ครับ
เนี่ย เรื่องเขาเห็นกันนี่เป็นคนอื่นนี่ เขาหายากอ่ะ
จริงๆแล้วก็เกรงใจอาจารย์นะ
ผมเนี่ยปวดท้องมันได้ผมกับมาทั้งเถื่อ
ค่ะ
มาบอกน้ำมาได้กับคุ้มบอกอยู่บอกคุ้มเมื่อได้กับพี่นั่นแหละเขาเลยมาหอบสังขารมา
ตอนนี้ก็เกรงใจเพราะว่าอาจารย์บ่ยังบ่แข็งแรงคักนะแม่พี่น้องเพิ่นก็ยัง
ครับ วิ่นครับไปเรียนวิ่น
มาคุยนำจังซี่นะค่ะท่านผู้ชม
ตาไล่แต่ว่าบ่ได้เก็บทองเก็บของวิ่น
กินข้าวแล้วไปค่ะ
บ่
โอ้ย
ไปมาหาน้องไปแบบเป็นไม่กินข้าว
อาจารย์เช็คให้ผมเนี่ยมันตรงมาบัดเนี่ย
หาเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ว่าตัวเลขได้หรือยังนะคะ อาจารย์ให้มาแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวช่วยให้อาจารย์เช็คเบิ่งอีกทีหนึ่ง
ไอตีกับไปน้ำนะครับน็อตตี้อะไร
ครับ
อาจารย์บอก
ครับ
แม่ออสมาให้อาจารย์มาสี่สั้นไป
อาจารย์น็อตตี้ไอ้ตีปากเลยก็เดินเขาอาจารย์นั้นจอมขมังเวทอาจารย์นิพาด้วยของผมอาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกหมดแล้วผม
ครับ ยังหมดเต็มอยู่นะครับ
ว่าเป็นอย่างผมก็ต่างคือนั่นผมว่าก็ยังสงสัยนะว่าผมเป็นไร
ครับ
ผมมีเป็นอาจารย์คนเดียวว่าใส่ชุดขาวเด้ ผู้อื่นเขาใส่ชุดขาวผมแว่นตาเอาแว่นตาผมไปเลยนะ เน็บหลังเซ้ยล่ะผม
อ่ะจดไปเลยครับเดี๋ยวได้เข้ามารับชมนะครับ
ค่ะแสดงว่า
นะครับ1 กันยา
ครับ
2566เลขนี้เป็นเลขที่ออกจาก ตอนวางยาสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาบอกหมอไปบอกในคลิปนั้นก็จะเป็น
ตอน
ละเมอเลยบอกอาจารย์
98เป็นละเมอครับผมหูเมื่อดอก
ครับ
คนที่ทายคือหมอเนาะค่ะอาจารย์
แม่แต่เขาเรียนตัวนี้แม่เขาไปเรียน6ประตูกลับไปกลับมาเอา958 8955 98นี่อย่างนี้เขากับตัดเด่นเลย98 58 94เม็ดเดียวคือ95 65เนี่ยคือผมกำหัวครับซึ่งงวดก่อนหน้า7เก่ากับกำหัว67แต่ว่าผมกับตัดผมกำใหม่เลยงวดก่อนผมกับกำใหม่นี่กันที่ได้อีกตัวหนึงกับ954เป็นตัวรอง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าอีกตัวหนึ่ง ง่ายๆเลยครับตัวที่3เนี่ย658เพราะว่ากำหัวตัวนี้ไปตำหนิแหละครับ
ครับ
มันกี่ลาย
อย่าลืม9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ ถ้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ตัวละล้านเหมือนกันวันนี้ครับตัว
ตัวละล้านเลย
ห้ามลืมเขียนเนาะ9ตัวละล้านเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
ละล้านครับ เนี่ยตัวละล้านเลยครับ
ครับ
ตัวละล้านเลยครับเอาเก่าก็มานี่ตัวละล้านมันออกแท้เก้าหาครับอีนี้
ออกไปแค่อาจารย์นะครับ
ออกแท้ๆครับเหยียบไปแล้ว
ครับอาจารย์เหยียบไว้เรียบร้อยนะครับ
ขันว่าออกลูกตีสีเหยียบผมดอก
จดไว้เลยครับ
กล้าบ่กล้าเหยียบอาจารย์เพราะว่า
สมุดปากกาจดไว้นะครับ
กับสี่งวดแต่เด้อเขาเอางวดที่หาไปนี่
เลขเดินดีหลาย
ครับ
4 งวดติดนะคะท่านผู้ชม
สี่งวดติดงวดที่ว่าหลุดก็เข้าเลขรูดเราอยู่เข้าเลขวิ่งอยู่เรา
แต่มีคนคอมเมนต์
ใช่ครับก็มีคนถูกอยู่ครับใช่
เยอะนะอาจารย์แล้วก็ว่าเขาถูกนะ